เราเรียกกันคุณนายนบนะคะ ท่านเป็นผู้แทนจากเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลานะคะ ท่านผู้แทนจากหอการค้าจังหวัดสงขลา จากฉัตรทอง Property นะคะ รวมถึงจากพสบจสตสิบสามนะคะ สมาคมสตรีนัก นักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทยพยาบาลหาดใหญ่ ต้องขอขอบคุณผู้มาบริจาคโลหิตทุกท่านนะคะ ที่ทุกสามเดือนเราก็มาเจอกันณที่แห่งนี้มาทำบุญยิ่งใหญ่นะคะ วันนี้ ในเดือนมกราคมเป็นช่วงของต้อนรับปีใหม่ เรามาทำบุญใหญ่กันนะคะ การบริจาคโลหิตเป็นการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์นะคะ คนที่ต้องการเลือดเนี่ยเมื่อได้รับการช่วยเหลือจะมีความรู้สึกยินดีไม่ใช่เฉพาะผู้ที่รับเท่านั้นนะคะ ยินดีกันทั้งครอบครัวเลย ถ้าคนที่ไม่เคยเจอจะไม่รู้นะคะว่าเมื่อเราต้องการเลือดแล้วมีเพื่อนมนุษย์มาบริจาคเลือดให้เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่น่ายินดีและก็ต่ออายุให้กับ ผู้ที่ต้องการเลือดด้วยนะคะ ก่อนหน้านี้เมื่อเกือบสามสิบปีที่แล้วเนี่ยลูกเป็นเด็กอายุสามขวบเป็นไข้เลือดออกนะคะ ต้องรับการบริจาคเลือดเป็นสิ่งที่น่ายินดีมากเลย พอบอกไปทุกคนพร้อมที่จะมาช่วยเหลือ เพราะฉะนั้นต้องขอขอบคุณมากๆสำหรับผู้ที่มาบริจาคโลหิตนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณเครือข่ายนะคะ ทุกท่านเลยที่สนับสนุนห้างโอเดียนในการรับบริจาคโลหิตทุกครั้งนะคะ ตอนนี้โอเดียนอายุ สามสิบแปด ปีแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเรารับบริจาคโลหิตปีละสี่ครั้ง ก็ต้องลองคูณดูว่าทั้งหมดร้อยกี่ครั้งแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องขอขอบคุณทุกท่าน แล้วสิ่งที่เครือข่ายร่วมกันสนับสนุนมา เราก็จัดเป็นกิจกรรมรับบริจาคโลหิตขึ้น เรายังหาของที่ระลึกนะคะ โดยการช่วยเหลือชุมชน เราสั่งข้าวสารจากชุมชนละโนดมามอบให้กับผู้บริจาคโลหิตคนละ ห้า กิโลกรัม ก็เริ่มจากการที่เราจะทำกิจกรรมเนี่ยก็ได้รับความยินดีปรีดาจากชุมชนแล้วนะคะ แล้วเมื่อเรามารับบริจาคโลหิตได้ช่วยเหลือผู้อื่นก็เป็นเรื่องที่เราน่ายินดียิ่งขึ้น ในนามของห้างโอเดียนนะคะ ซึ่งเราเป็นห้างเล็กๆในท้องถิ่น เราร่วมฟันฝ่าอุปสรรคกันมาตลอดนะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ สองพันยี่สิบห้า นี้ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ มีความสุข มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ สมหวังในสิ่งที่ปรารถนา และเราจะร่วมกันทำความดีกันต่อไป ขอขอบคุณทุกท่านมากค่ะ ขอบคุณค่ะ